สวัสดีจ้า มาพบกับครัวยุงเช่นเก่าเช่นเดิมจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ยุงจะมาผัดหมูใส่พริกหวานกินจ้ะ วัตถุดิบของยายยุงมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปจ้ะ ยายยุงก็จะใส่กระเทียมที่สับไว้ลงไปผัดเลยจ้ะ ผัดกระเทียมเราให้ส่งกลิ่นหอมมาจ้ะ กระเทียมของยายยุงเริ่มหอมแล้วจ้ะยายยุงก็จะใส่หมูที่เตรียมไว้ลงไปเลยจ้ะ หมูสลดแล้วยายยุงก็จะใส่พริกหวานสามสีลงไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นพริกหวานสามสีแล้วก็ หอมหัวใหญ่จ้ะ ยายยุงจะใส่น้ำลงไปนิดนึงจ้ะ เดี๋ยวยุงก็จะปรุงเลยจ้ะ ยุงก็จะปรุงด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ ผงปรุงรสหน่อยนึงจ้ะ แล้วก็ผงนัว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายจ้ะ เดี๋ยวยุงจะชิมรสชาติดูจ้ะ รสชาติของยายยุงได้แล้วจ้ะ ยายยุงก็จะผัดให้พริกสุกอีกนิดนึงนะจ๊ะ โอเคจ้ะ รสชาติได้ทุกอย่างสุกยายยุงก็จะโรยต้นหอมลงไปเลยจ้ะ โอเคยายยุงก็จะเอาประมาณนี้พอจ้ะ ทุกอย่างได้ที่แล้วปิดไฟเลยจ้ะ เสร็จเรียบร้อยหมูผัดพริกหยวก มาจ้ะพี่น้องจ๋ามากินข้าวกับยายยุงนะจ๊ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชม ยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ครัวยายยุงด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ยายยุงลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า